เรื่องสัญญาเช่านะคะ ก็ปีนี้เราเน้นสัญญาเช่าเป็นหลักนะคะ มีโอกาสจะออกอย่างที่บอกว่ามีโอกาสออกสูงสุดเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะที่เรามาดูรายละเอียดนะคะ เราเน้นมาตรา ห้าหกสี่ คือเมื่อสิ้นกำหนดเวลาเช่านะคะ ในกรณีที่ครบกำหนดเวลาตามที่เขียนไว้ในสัญญาเช่านะคะ ตรงนี้ค่ะสัญญาเช่าย่อมสิ้นสุดลงทันที ผู้ให้เช่าย่อมมีสิทธิ์เรียกทรัพย์สินคืนได้ โดยไม่ต้องทวงถามหรือไม่ต้องบอกเลิกสัญญาหลักเป็นแบบนี้อ่ะทีนี้มาดูฎีกาแรกฎีกา หนึ่งเก้าสามสองทับสองห้าห้าสี่ ฎีกานี้ค่ะมีการทำสัญญาเช่ากันไว้ แล้วก็เขียนในสัญญาเลยว่าจะครบกำหนดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าสี่เก้า นะคะ แล้วก็มีข้อความว่าก่อนครบสัญญาเนี่ยนะคะอ่ะจะต้องมีการคืนแล้วก็ขนย้ายทรัพย์สินที่เช่าเนี่ยนะคะะภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่สัญญาเช่าสิ้นสุดลง ตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าจริงๆสัญญาเช่ามันก็ยังสิ้นสุดวันเดิมนั่นแหละ สามสิบเอ็ด มีนาคม สี่เก้า เพียงแต่ว่าไอ้สามสิบ วันที่ให้เวลาบอกต้องขนย้ายเข้าของเนี่ย เป็นกำหนดเวลานะคะที่ผ่อนผันให้ขนย้ายทรัพย์สินและบริวารเนี่ยออกไปเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยยังไงซะสัญญาเช่าก็ครบกำหนดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาค่ะพอถึงเวลาใกล้ครบกำหนดจริงๆสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะซึ่งเป็นผู้ให้เช่าก็มีหนังสือบอกเลิกการเช่า แล้วบอกให้จำเลยเนี่ยส่งมอบทรัพย์สินที่เช่าคืนนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าสี่เก้า ภายใน สิบห้า วัน ตรงนี้ถือว่าจริงๆเขาไม่ต้องบอกเลิกก็ได้มันสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สี่เก้า อยู่แล้ว การที่ส่งไปเนี่ยมันก็เป็นแค่การแจ้งยืนยันการสิ้นสุดของสัญญาเช่าเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นตรงนี้จำเลยบอกว่าเอ้ย จะเป็นการบอกเลิกสัญญาเช่าโดยไม่ชอบตรงนี้อ้างไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าจริงๆมันไม่ต้องบอกเลิกเลยสัญญาเช่ามันก็สิ้นสุดจำเลยจะไปอ้างว่าเอ้ยมันบอกเลิกเนี่ยไม่ครบล่วงหน้าหนึ่งเดือนไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่การบอกเลิกการเช่าที่มันไม่มีกำหนดเวลาที่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งงวดการชำระค่าเช่านะคะ ฉะนั้นตรงนี้จริงๆไม่ต้องบอกกล่าวเลยก็ได้สัญญาเช่ามันสิ้นสุดอยู่แล้วนะคะ มาตรา ห้าหกสี่ เนี่ยมันจะมีบทบัญญัติที่คาบเกี่ยวก็คือมาตรา ห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ก็คือปกติเนี่ยพอสัญญาเช่าครบกำหนดสัญญาเช่าจะสิ้นสุดลง แต่มันจะมีข้อยกเว้นอยู่ในมาตรา ห้าเจ็ดศูนย์ ว่าถ้าครบกำหนดแล้วผู้เช่ายังอาศัยอยู่ต่อไปแล้วผู้ให้เช่าไม่ทักท้วงนะคะ ตรงนี้ให้ถือว่าคู่สัญญาเช่าเนี่ยได้ตกลงต่อสัญญาการไปโดยถือตามข้อตกลงอันเดิมทั้งหมด เพียงแต่ว่าจะกลายเป็นสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดเวลา ส่วนข้อตกลงอื่นๆเนี่ยให้ยึดถือตามสัญญาเช่าเดิมได้เลยนะคะะยกตัวอย่างเช่น สัญญาเช่าเดิมเนี่ยตกลงว่าชำระค่าเช่าทุกสิ้นเดือนเดือนละ หกพัน บาท ก็ให้ยึดถือตามสัญญาเช่าเดิมได้เลย เพียงแต่ว่ามันกลายเป็นสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดเวลา ฉะนั้นเนี่ยเราต้องพิจารณาข้อสำคัญว่า ถ้าครบกำหนดสัญญาแล้วเนี่ยถ้าผู้เช่าอยู่ต่อผู้ให้เช่าทักท้วงหรือไม่ ถ้าผู้ให้เช่าทักท้วงอันนี้มันก็ไม่มีการต่อสัญญากัน ไม่กลายเป็น ห้าเจ็ดศูนย์ แต่ถ้าผู้ให้เช่าไม่ทักท้วง อันนี้ก็จะกลายเป็น ห้าเจ็ดศูนย์ ก็คือกลายเป็นต่อสัญญากัน กลายเป็นไม่มีกำหนดเวลานะคะ ฉะนั้นต้องดูตรงนี้ค่ะว่าผู้ให้เช่ามีพฤติการทักท้วงหรือไม่